คนเฮาเกิดมา บ่มีไผฮู้ บ่มีไผเก่งมาตั้งแต่เกิด เมื่อถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้ว ค่อยมาเรียนรู้ จึงได้ฮู้ จึงได้เก่ง มันหยังจั่งเว้าคำนี้ ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลา 15 นาฬิกา 19 นาที จั่งใดจั่งว่าคนเฮาเกิดมาบ่ได้มีไผเก่งมาตั้งแต่เกิด เกิดมาแล้วค่อยมาเรียนรู้เอาทีหลัง นั่นคือคำคมที่ผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์แบบรัวๆ เมื่อบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา สิหมายถึงไผผู้ใดนั้น พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำกะไปเบิ่งไปแยงเอาเองครับ ติดตามเอาเอง ในส่วนที่ผู้จัดการมะเดี่ยวออกมาโพสต์ครับ คำคมเป็นจั่งใดแน่ มีดหากไม่ลับ ก็ไม่คม คนหากไม่ฝึกฝนก็ไม่เก่ง แม่นบ่ครับ ทัศนคติไม่ดี แม้จบด็อกเตอร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ก็ไม่มีใครรับเข้าทำงาน เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเรียนรู้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเฮาครับ ทุกคนเกิดมาบนโลกใบนี้ บ่มีไผฮู้มาตั้งแต่เกิด บ่มีไผเก่งมาตั้งแต่เกิด ดังที่ผมว่าไป เกิดมาแล้วค่อยเฮียนฮู้เอาทีหลัง อย่างเฉกเช่นครับ วงการหมอลำ ผู้จัดการมะเดี่ยวเพิ่นอยู่ในองค์กรของหมอลำ โพสต์ของเพิ่นย่อมหมายถึงคนที่อยู่ในองค์กรหมอลำ เพิ่นเป็นผู้จัดการ เป็นผู้ดูแลสาวน้อยลำเพลินโชว์ เมื่อเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้ดูแล มันย่อมมีคนที่หยังครับ มีอคติเป็นธรรมดา มีคนคิดเห็นต่างเป็นธรรมดา เนื่องจากว่าหยังครับ ทัศนคติมันบ่ตรงกัน บางคนคิดว่าเจ้าของเก่ง ถ้าทำงานครับ อยู่ในองค์กรใดก็ตาม ถ้าคิดว่าเก่งกว่าหัวหน้างาน ถ้าคิดว่าเก่งกว่าผู้จัดการ แม่นหยังจึงต้องมาสมัครงานหม่องนี้นำ คือบ่ตั้งบริษัทเจ้าของ หรือคือบ่เฮ็ดเป็นของเจ้า กิจการเป็นของเจ้าของเอง แม่นบ่ครับ หมอลำก็เช่นเดียวกัน เด็กน้อยที่เข้ามาอยู่ในสังกัดในองค์กรหมอลำก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าคิดว่าเก่งกว่าผู้ดูแล เก่งกว่าหัวหน้าวง เก่งกว่าไอ้ลูกเจ้าของวง ก็คือบ่ไปตั้งคณะเอง บริหารเอง ที่ผู้จัดการมะเดี่ยวเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้หมาย เพิ่นบอกคนที่มีทัศนคติบ่ดีครับ ต่อให้จบด็อกเตอร์ หมายถึงจบสูงๆก็ตาม มีความรู้มากมายก็ตาม แต่มีทัศนคติในด้านลบ กะบ่มีไผสิฮับเข้าไปในองค์กร ไปเฮ็ดงานในบริษัทต่างๆ คำคมตอนแรกนั่นครับ สอนให้เด็กน้อยที่ได้เข้ามาในองค์กรหมอลำ ให้ฮู้จักที่สิเฮียนฮู้ ที่จะฝึกฝน ที่จะพัฒนา เอาคนที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่าง มีดบ่ลับมันก็บ่คมครับ เพิ่นโพสต์มาถูกต้องครับ คิดว่าเจ้าของมีความรู้แล้วบ่ยอมฝึกฝน แล้วบ่ยอมพัฒนา บ่ยอมแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มันก็บ่เข้ามาครับ ได้แต่ความรู้เก่าๆ บ่นำออกมาเปิดเผย บ่ออกมาแตกแขนง มันก็บ่เติบใหญ่ มันก็บ่ใหญ่บ่โตได้ แม่นบ่ล่ะครับ สิ่งเหล่านี้ครับพี่น้อง ที่เพิ่นออกมาโพสต์ ก็หมายถึงบุคคลอยู่ในภายใต้การบังคับ การควบคุมดูแลของเพิ่นหรือบ่ เพราะคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ในองค์กรเดียวกัน มันบ่สามารถที่สิให้ถูกใจ หรือเข้าใจได้หมดทุกคน ก็คือหมู่บ้าน ก็คือโรงเรียน บ่สามารถสอนนักเรียนให้ดีได้เบิดทุกคน เพราะถ้าทุกคนมีทัศนคติคือกันเบิด มันก็สิได้ดีเบิด แม่นบ่ครับ แต่มันจะดีไปคนละส่วนคนละแบบ ดีมากดีน้อยมันบ่ส่ำกัน ถ้าอยากเด่น ถ้าอยากดัง ถ้าอยากปัง อยากให้คนปั้น สมมติถ้าจะเป็นนักร้อง ถ้าอยากเป็นศิลปินที่โด่งที่เด่นที่ดัง ต้องทำอย่างไร ตัวอย่างที่ดีมีให้เห็นครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์ มีแม่แบบคือไผครับ คนที่ประสบผลสำเร็จ คือองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินผู้นำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ลูกผู้บริหารวงนะครับ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แม่นหยังอุ๋งอิ๋งจึงประสบผลสำเร็จ มีตัวอย่างให้เบิ่งครับ เฮ็ดนำครับ เฮ็ดนำเขาในสิ่งที่ดีๆ บ่แม่นเฮ็ดในอยากสิเลียนแบบเขาเพื่ออยากจะให้เจ้าของดัง บ่แม่นครับ มันต้องออกมาจากจิตจากใจเจ้าของ มันถึงจะบ่งบอกถึงความจริงใจที่เฮ็ดออกมา อย่าเฮ็ดแค่มันผ่านๆ ถ้าเฮ็ดอิหยังออกมาจากจิตจากใจ ความสำเร็จครับ มันย่อมมี ท่านผู้ชม ผู้เบิ่ง ผู้แยง เพิ่นย่อมเห็น เอา สำหรับคลิปนี้ฝากต้อนเรื่องราวของทัศนคติในรูปแบบของผู้จัดการมะเดี่ยวเพิ่นออกมาโพสต์เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาแยง พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม